สำพ่อข่อยบ่เห็นดาวจังไดดอก ไฟมันแยงตาสนอกว่า
ค่ะก่อนอื่นสิไปหนามาหลังก่อนสิเหตุอยากกระตามซากะขอระลึกนึกถึงค่ะคุณครูบาอาจารย์ค่ะผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนประสาทวิชา ธิดาพรค่ะได้ร้องมาล่ำจนมอสุมือนีค่ะสู่สายตาพี่น้องเฮานะคะพี่น้องชาวบ้านกุงชัยค่ะพี่น้องตำบลดงบังค่ะอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะคะฝากตอนพี่ฝากตอนน้องนะคะในยกแรกแหกมันสักวันกันแล้วกัน โอละนอ เอาแล้วจังหวะขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามาดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าว่า จังว่าสาธุเด้อผู้กาลำเมื่อนี้จงมาปกมาบัง จงมากังมาเหลื่อมยามลาเมือ รอ โอ้ย ละน้อ พระคุณเอ๋ย เจ้าพี่น้องเจ้า
ครับอาจารย์ศรีครับพอ
ไอ้บูอยู่ใส่มา
เอาไม่พอยิ่งลงอีกเลยนะครับจังหน่อย
ไม่ค่อยดังโพด
เอานิดเดียว
เอาลงน้อยเดียว
เอาน้อยเดียว20 บาท ฮึบ
อย่าเป็นว่าคุณนายก็สาธุเด้อจะย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่งคุณครูบาสารนอาจารย์ค่ะจักยกใส่เก่าทอมีลาไว้บางเสียนเดียนขานาขอในมอนต่อปออาจารย์ยาสั่งว่าอย่าเติมตั้งเติมแถมพอนั้นแล้วขอให้แนมน้ำกาเจรจาจับใส่ไล่เด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำน้ำเบา เจราจาเจ้าใส เด้อแม่ ตายละ ข่อยขึ้นแต่น้ำข่อยสิไออะไร เอาไม่เอาไม่เริ่มต้นใหม่ หมอลำเอาวัดเอาไอมาน้ำมือนี่คือน้ำตาแนวเดียว เริ่มต้นใหม่สมมติว่าบางอันบ่ได้ล่ำ <laughs> ซ้อม เริ่มเป็นว่าคุณได้ก็จะเดือดข้าจะยอมือไหว้คุณโรสอนสั่งคุณครูบาสารโนอาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทำมีน้อยบางเสียนเทียนขันหาขอในมอนดอกปอจะยาสั่งว่าอย่าเติมสั่งเติมแถมพอนั้นแล้วขอให้เน้นน้ำข้าเจราจาเจ้าใสไหลเด้อพอ เด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยำเบาอย่าจนอีจังหนึ่งฝูงมนมานี่กันนะน้อยใหญ่บาได้ยินกายอโอ้โอ้น้ำพอนั้นแล้วขอให้จำใจนอมานำคุณเปลี่ยนทางมาดีเด้อมาดีเด้อจบภาษาแสกแก่สมพอนั้นแล้วขอให้จิกจอดลมลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งอาเนโมสามาเนน้อยปะขอแล้วอย่าไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อดีสิลำแจงแข่งขันขุดหนักหน้าม้วนอยู่ในดินอีกคนสิเหนียวสนอคนดำเวทมนต์ปะตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาอย่าไปเตรียมตัวดูสิ่งฟิงหาลามาเจ้าทางเอาลาละวายทุสละคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารนอจอเนียนผู้ใดนั่นราปาสยามผมมันเวจะผู้เป็นใหญ่เบอร์นี่เด้อค่ะประดับดอกไม้ผู้จ้าไว้แขนทำทุกสิ่งลำสักคนอลองสาสิทธิ์คอยมานี่เม็ดแห้งต้นโตกาคุณครูบาสารนอคุณอ คุณอคอยนับมาซอยาได้โตตำยาถอยลาทาเสียถ้าเสียไปถอย ลา ทา เสีย กยกเสเก่ากับเราเซลเอาไว้สลับคุณครูบาอาจารย์กับอาจารย์ปุ่งสุภาพรสายรักกับผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนประสาวิชาให้น้องสาลานุ่นธิดาพรได้รองในลำจนมอสมนีกับสู้สายหูสายตาพี่น้องกับพี่น้องชาวบ้านกรุงไทยกับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลกับมาฟังร้องฟังลำมือนี่ก็ขอให้มวนขอให้ซืนนะคะอยู่น้ำกันจนว่าหอดเวลาจนว่าหอด6 ทุ่มโดยประมาณกันแล้วกันค่ะ วันนี้ขอบคุณเวทีลอยคอนวอยหล่อ ขอบคุณ sound engineer นะคะจาก บูซาว อำนาจเจริญค่ะฝากตอนด้วยผู้อยู่เบื้องหลังข้อมวลข้อมั่นค่ะร็อกสบายการดนตรีกับมือนี้เฮาฝากตอนขอออกตนออกตัวไว้สักคนสลับที่มาจากดนตรีเฮาเนาะวันนี้เราเปลี่ยนมือกองเพราะว่าคนเก่าท้องเสีย คนเก่าท้องเสียมาไม่ได้นะคะวันนี้ อะไรเอาคนใหม่มาแทนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ รูปหล่อหน้าตาดีและโสดด้วย <laughs> ยองเอากันสักก่อน แดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานสมปองแดนตระการพืชผลนะคะเมื่อนี้บอกข้อมูลข้อมั่นพี่น้องเอาอาจารย์เจ้าอีกจักก่อนหนึ่งกันแล้วกันค่ะ แล้วแม่นว่าคุณได้เขาเลี้ยวเห็นนักบาผู้มาฟังลำสามโกงามของงามของแล้วแต่ได้ใจเอ่ยมีผู้ต้องแล้วบอกก็เกี่ยวแน่ใจเสียดายเป็นหัวใจของเราบ้านใดน้องขอไปได้หัวเรือว่ามีโซนี่น้องละเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาว่าจำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่ไม่ก็มีบ้านบอกว่าอยากจับแฟนขอโทษแน่ดาแฟนคุณมีน้องรักพี่จะได้มาขอบอดบอลแล้วแล้วบอลแล้วแล้วมาลำเลือนอเป็นละมอละเชียพ่อซ้ำเนี่ยต่อเจ้าบ่สนรอสอกคนมาตั้งแต่นานานรอสอกคนมาตั้งแต่นานานโอ้โซซานาเราจะบัวมาวันเกี่ยวใจเดียวเราไม่มีลายรักใจเดียวเราไม่มีลายรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของนุ่นยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่ขาน้องไม่มีปริญญาจะพอส่งเรียนลำโตจันตามมอได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปเรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของคอยบ่มีน้องรักพี่เรือหักก็พอใจใกล้หรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรักกะฉันไม่มีวันเสียหายถ้าเขามีรู้ใจใจนั่งนอนกินสินสงสารเขาละมุดระวังแต่ก่อนนั่งสิมอบให้เจอวัดเกี่ยงสวนจังเดิมพี่จังว่าทางน้องนี่ญาติแต่พี่มีเมียญาติแต่เสียของดีให้พี่ใจไปจอย เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาแต่หากเมียไม่มาก็ไปว่าเมียไม่มี รำนี่ก็เรียรำ เอารำนี่ก็เรียรำเสียปาเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำ ไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกว่าเมียเมาในก็เรียเมาเสียเอาเมาในก็เรียเมาเสียปาเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์ก็หล่อเป็นของละเมากินมวนเบียร์หรือเราเป็นของเมากินมวนเนี่ยซ่อนเบ้านะไปเมื่อบานแต่งดองไปเมื่อบานแต่งดองสีหน้าไรของเจ้าบ่ใหญ่เฮียมา ไกล สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงเฮีย ขอเสียงคนของใหญ่นะคะ เอ้ยเสือขาวว่าข่อยใจกลัวมูแล้ว ยกมือเถเลยเถเลย
อ๋อ
ใหญ่ไหล
อ๋อเป็นรองล่อ
นี่ยังบ้านี่
เราผู้ใดเสียงไงเนาะ
บักกอกนี่ วันนี้ขอบคุณไลฟ์สดนะคะจากอาจารย์อั๋นนะคะ พี่เถิงไลฟ์ไหมคะวันนี้
ดู
พี่เถิงไม่ไลฟ์พี่เถิงค้านอีกแล้วอ่ะ
อัดคลิปอย่างเดียวนะ
พี่เถิงค้านอีกแล้วทำไมค้านจังเลย
อัดคลิปรุดมาล่ำเนี่ย
เอาแต่คลิปรุดมาล่ำกับพ่อแล้วอ่ะ ขอบพระคุณด้วยอันอีกทีมหนึ่งซื้อมาจังไหนนอ เห็นแบบอยู่บ้างหันนี่
โอ้จากไลน์เวิร์ดครับ
อันเหตุแน่นี่หมายความว่าอย่างไรคะ มา10 คนป่ะ อ๋อโอเค ไม่รู้ว่าทีมอะไรนะคะมองไม่เห็นหน้าเลยนะคะอยู่ไกลเหลือเกินขอบพระคุณหลายๆกันละกันเนาะแต่ว่าถ่ายยังไงก็ได้แต่ว่าขอให้หมอลำสวยก็พอนะคะขอบพระคุณมากๆ